ลองเลี้ยวขวาขึ้นไปดิ
เลี้ยวขวาเหรอ
ตรงนี้มันเป็นเขตโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเออลองขึ้นไปข้างบนอ่ะ
อุ้ย
บนเขา
ไอ้เหี้ยโอ้โห
นั่นไงเสื้อฟ้า
ไอ้เหี้ยที่กูอุตส่าห์ลอง
ฮะหลุดเหรอ
โปรแกรมของ เออ กูอุตส่าห์ลองโปรแกรมของลุงแล้วนะกูอุตส่าห์เอาโปรแกรมลุงมาใส่แล้วนะไอ้สัตว์ ตำรวจมาไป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 
ตำรวจเพื่อนผมอยู่ในคุกตำรวจมันหลุด
โอ้มีคนโทรหากูว่ะไอบีแน่เลย ใช่จริงด้วย ว่าไงบีในคุกเพื่อน
อยู่ไหนเนี่ย
ในคุกเพื่อน
เอาทำอะไร ทำอะไรในคุกวะ
แคสดิแคส
ขายอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออกูแคสแต่กูไม่โดนจับไอ้สัตว์คนแต่กูไม่เคยโดนจับ
ตำรวจเพื่อนผมมันหลุดอ่ะ มัน ตอนนี้มันอยู่ในคุกเนี่ยไป
โทมัสก็หายเลย
โทมัสอะ
เมดิสันอะ
โทมัสพี่กู
เมดิสันอะหายไปเลย
ประมาณนี้ครับประมาณ
ออกเวรออกเวร
น้องแกไปต่างประเทศเหรอโทมัสอะ
น้องจะไปหลังน้องแกก็พี่อิลิกไง
พี่เอกพี่เอกพี่เอก
เออนั่นแหละ
พี่เอก
ไปต่างประเทศเหรอ ยังไม่กลับอีกเหรอ
เข้าดิสมาดิ
เฮ้ยเงียบๆดิ
แป๊บนึง ดิสดิสดิสเนี่ยดิสดิสดิสพีซีนะดิสพีซีนะ
ไม่คือแกนอนอยู่ในอู่ใช่แกนอนอยู่บนโซฟาในอู่
อ๋อ เฮ้ยแค่นี้แหละเดี๋ยว ถ้ากูออกไปได้ยังไงแต่ค่อยว่ากัน ไอ้เหี้ย วันนี้นี่แบบ กะจะมาแบบว่า
เฮ้ย
ฮะ อะไรเฮ้ยอะไร
เฮ้ยกูขายหน้าสอนอแม่งเลยดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็เหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่าพึ่งไอ้เหี้ยอย่าพึ่งตัดโลทีไอ้สัตว์ โลเราได้ต้องโดนตำรวจไล่ก่อนไอ้สัตว์ถึงจะมัน
ตำรวจไม่ฟังกูเลยอ่ะ
วันนี้กูกะมาแบบว่าให้ตำรวจไล่สักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ย เมื่อมาเลยว่ะ
ไม่ได้ขนสักทีวะเฮ้ย
<laughs> ไม่ได้ขายมากกว่าเราคนละ ขนไปขนมา เดี๋ยวจะขาย เดี๋ยวกูจะเอามาปล่อยหน้าโรงพักเลยสัตว์หยอกหยอกไปเล่น โดนล็อกทีก็จบเหมือนกันนะ
ใช
หน้าโรงพัก่ หน้าโรงพักวีเดียวก็โดนล็อกแล้วมั้งไอ้สัตว์ ไกลๆเลย
ลินเดี๋ยว
ว่า
เมื่อไหร่จะเสร็จวะ
8 นาทีแล้วเพื่อน
กูไม่อยากไปเกมก่อนเพื่อนวะเร็วๆหน่อย
ก็นั่นแหละก็8 นาทีแล้วเพื่อน รอแป๊บนึงดิ ไม่มีตำรวจมา ไม่มีตำรวจมาเลยอะเฮ้ย จะทำยังไงดี
ไปตำรวจมาแล้ว
เออไปบอกมาหน่อยดิ บอกตำรวจมาหน่อยดิ
เนี่ยมันกำลังไปแล้วเนี่ยแต่มันยังไม่เข้าเวร
กูจุดไป3 4 5 จุดแล้วนะ
คุงครับผม
เฮ้ยนี่มันมีเดอะแก๊งเพิ่มมาอีกหนึ่งคนด้วยนี่หว่า
กูรอจนกูง่วงแล้วเนี่ย
ซ่าโซน 07
เอ้ยเฮ้ยมาทำอะไรเราอ่ะ
คุณตำรวจ คุณตำรวจแคสครับผมแคส
ตำรวจครับ เกมแคสครับ
โอเคครับ
หาเงินใช้
อ๋อ
ใครเกมแคสบอกตำรวจเด้อไม่ได้ออกเด้อบอกก่อนตำรวจมาแล้วเนี่ย
กัญชาเก็บไว้เนี่ยเอา จะเอาไปใช้
ป้าไปเว้ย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 
เฮ้ยมาแล้วเว้ยไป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 
ไปไป
ไอ้เหี้ยกว่ากูจะออกไอ้สัตว์
ไปเว้ยไปเว้ย
กัญชากูเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ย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 ลินเอารถกูก็ได้ลิน
ฮะ เอา
วีทั้งวันไอเวน
เอ้าไอสัตว์งั้นกูรถกูไปเก็บแล้ว
เออเฮ้ยไม่ต้องรถมึงนี่แหละไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูคันเดียวรถมึง
มันโอเคโอเคได้ได้ได้หมดได้หมด
แล้วใครจะขายให้กูขายเหมือนเดิมใช่ไหม ฮะ ใช่ปะ
ใช่ใช่ละ
กดล็อกรถไว้เลย ไปหาที่ไกลๆแบบไกลๆหน่อยนะ
ไปปล่อยของก่อนเพื่อน
จะไปขายแล้วเหรอ
<laughs> ปล่อยของปล่อยของ <laughs> ว่าคุกแน่ไอ้เหี้ย
อาชีพนี้มันเลิกไม่ได้จริงว่ะเพื่อนขอโทษด้วยไอ้บีเพื่อน
ลองไปแถวๆวอร์โซนดิ <laughs> แบบเผื่อจะมี
แถววอร์โซนเนาะ โอเคได้
แถวๆนี้ก็ได้ดูไปก่อน
โอ้โหเหี้ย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 ตำรวจด้านหน้าเรานะมึงเห็นปะน่ะ
เจอตรงไหนเอาตรงนั้นเลยอ่ะ
กูว่าแถวแถวนี้ใช่ปะ
เหรอ ไม่แถวนี้มันเป็นจุดแท็กไม่ใช่หรอเรามาขับแถวนี้ก็เนี่ยคนนี้เนี่ยแต่ว่ากูว่าไม่ดีว่ะ
ไม่ใช่คนนี้แท็กซี่ รับงานแท็กซี่
เอาเหรอ
ใช่ใช่ เออแถวแถวนี้เป็นการอันตรายเหมือนกันวะตำรวจอาจจะค้นเราได้
กูว่าแถวนี้มันใกล้ตำรวจว่ะแถวนี้มันใกล้ตำรวจว่ะ
เออตำรวจแม่งตะเวนแถวนี้ปล่อยมาก แถวนี้น่าจะเป็นที่หากินเลยมากกว่าเฮ้ยอือหือคนนี้เอาหน่อยละกันวะ เอาปะ
เออคนนี้เอาแน่นอนกูบอกเลย
เออเออเหี้ยหน้าเถื่อนดีเนาะ ไป
มันเอาแน่เว้ยไอ้เชี่ยเนี่ย
กูรออุ้มเลยมันจะไปไหนจะเอาหรือเปล่าเพื่อนอย่าเพิ่ง
เตรียมนะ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 
ไปอย่าเพิ่งไป โอเคได้ เตรียมละ เตรียมรับอุ้มกูได้
คนนี้กูว่ายังไงก็ต้องรับว่ะ
เสร็จแล้วบอกกูได้เดี๋ยวกูจะอุ้มมึงทันที ไปเว้ยอุ้มอุ้มอุ้มรับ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 อุ้มกู
เฮ้ยมันไม่รับของผิดกฎหมายจากกูว่ะ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถดิ
เอ้าจะไปขึ้นรถดิไอ้สัตว์รอยเยอะล่ะ
ขึ้นรถดิ
มึงไงขึ้นดิ
ไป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 
มึงไงขึ้นดิไอ้เหี้ยรอยเยอะล่ะ
ไปไปไป
โอ้ไม่รับเหรอ
ไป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 
แน่นอนดิไอ้สัตว์รอยเยอะล่ะ
เชี่ยแม่งหน้ากระเถื่อนไอ้เชี่ยเสร็จไม่ดูกัญชาเลยวะ
<laughs> ไอ้สัตว์ไอ้
ไอ้สัตว์แม่ง
สงสัยไปขู่มันเยอะไปหน่อยเมื่อกี้
เฮ้ย
ออกนอกเมืองก่อนแล้วกัน
เฮ้ยอย่า เออต้องอ้อมก่อนต้องอ้อมก่อน
ไอ้เหี้ยไม่นอกเมืองเลยนี่มันทางอ้อมกลับไปทางเดิม แป๊บนึง
นี่ไง ขึ้นไปบนนั้นอ่ะ ไม่ต้องก็ได้ ระวังขับสวนกับตำรวจด้วยขับมาทางนี้
โอเคได้
เฮ้ยมันจะเหิน
หาทาง หนีก่อน
เฮ้ยกลับไป
เฮ้ยเพื่อน
เมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่กูจะขายออกสักทีเนี่ย มีอยู่2แพ็คเนี่ย
มากูว่าขายแถวนี้ดีกว่ามา
ขายข้างบาร์เลย
แสดงว่า2แพ็คไม่ขายยากกว่าเราต้องสงสัยเราต้อง8แพ็คว่ะ มาทีเดียวอะไรเงี้ย
เรียบร้อย8แพ็ค ลองดูในสุสานดิเผื่อจะมีคน แบบเผื่อแบบบางคนแบบมันเศร้าไงแบบญาติตายเลยต้องดูดกัญชา
สุสานเนาะ
ใครจะไปรู้ มีปะไม่มี
อุ้ยไอ้เหี้ยเสียงหวอไอ้สัตว์กูเสียวไอ้เหี้ยมัวแต่มองหลัง มัวแต่มองหลัง
ลนนะ
<laughs> เสียงหวอเมื่อกี้
มันลนนะ
เสียงหวอมาจากไหนวะแบบเบาๆอ่ะ
น่าจะมีคนตีกันเนาะ
ไม่รู้อะ แถวนี้มีปะวะ
ไอ้แถวนี้มันเป็นอันนั้นไม่ใช่หรอ
แถวนี้ทำไมอ่ะ
ใช่ป่าวะ
เออจริงด้วยว่ะมันเป็นจุดไอ้นี่หรอจุดฟอกเลยแบบ
เออริมเล เออมีจุดฟอกด้วยนี่หว่า จะขายริมเลอีกแล้วใช่ไหม
เออแถวนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหากับใครหรอกมั้ง เนาะ เดี๋ยวเอาเป็นแถวนี้แล้วกัน
อืม
คราวนี้เรากูไปขายใกล้หน้าบาร์ไปหน่อย
เดี๋ยวว่าติดคุกไป
โดยที่กูไม่รู้ด้วย คราวนี้กูรู้ละกูต้องระวังตัวให้มาก จะไม่ต้องมีปัญหา
ริมหาดไปไหนหมดว่าประชาชนริมหาดอ่ะ
กูไม่อยู่ใกล้ริมหาดดีกว่าวะ เดี๋ยวก่อนแถวนี้ดีกว่าแถวในเมืองดีกว่า
ตกใจหมดด้วยว่ารถใครเหี้ย
เออ อย่ามีให้รถเพื่อน
ไปไหนกันหมดวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราก็ได้ขายละว่าคนนี้มันต้องได้ขายวันที่2คนแล้วนะที่เราไม่ได้น่ะ
ได้ กูว่าคนนี้ได้แล้ว
เฮ้ยไอ้นี่ทำอะไรวะทำอะไร <laughs> ทำอะไรวะ ไอ้หมอนั่นทำอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs>
เดี๋ยวกูก็ดัน NPC เข้าซอกหรอกไอ้สัตว์ เฮ้ย
เฮ้ยคนนี้
เฮ้ย ไปหนึ่ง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 
คิดว่าไงวะเพื่อน
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอาหน่อยไหม
อย่าเพิ่ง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  มาด้วยกูมาเพื่อน มาด้วยกูนี่มา
เอาเลยปะ
เอาตรงนี้เหรอเอาจัดไปอะ จัดไปจัดไป
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเสียวเสียวเสียว ดันก่อนดันก่อนดันก่อน
เอาไอ้เหี้ยติดหลังมันเพี้ยเลยเอาหนึ่งไปหนึ่ง โอ้โห
เอาไงดีวะ
มันจะเดินทางตรงอย่างเดียวเลยวะเฮ้ย มันไม่ไปกับเราว่ะ อุ้มมันมาดิ
งั้นเอาแม่งเลยปะเอาแม่งตรงนี้แหละไอ้เหี้ยเอาปะ
เออมันจะเดินทางตรงว่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาปะลิน
จะเดินทางตรงอย่างเดียวเลยวะเฮ้ย จัดไปเพื่อนกูรออุ้มละ
เตรียมอุ้มนะ
โอเค เตรียมรับอุ้มเลยมึงอะ เสร็จแล้วบอกกูด้วย ว่าไง
เฮ้ยขายได้ขายได้ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ได้เหรอโอเคไป
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลองขายอีกรอบไหมเพราะว่า NPC มันไม่ได้หายอ่ะ เอาปะ เอาปะ
ไม่ได้อะ
ขายอีกรอบมันจะซื้อหมด
มันขายสองรอบไม่ได้กูเคยลองละ
อ๋อไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ มีคนบอกกูมาด้วย
ได้แพ็คหนึ่งแล้วเว้ยเอ้ย
โอ้โห
วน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 ต่อวนต่อ
มันว่ะ แถวนี้แหละเหี้ยมันสุดละ
โอ้ยเชี่ยแม่งเหลืออีก3แพ็คเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ารวมของมึงด้วยอ่ะใช่ปะ
ตรงนี้ใกล้ไปตรงนี้ใกล้ไป
ถ้ารวมของมึงด้วยก็เหลืออีก3แพ็คอ่ะเหี้ยเหนื่อย
เหลืออีก3แพ็คเหรออ๋อคนละ2แพ็คเนาะ
ใช่
ไปละหนึ่ง
ประชาชนชาวไทยไปไหนมันวะ
ได้แพ็คละเท่าไหร่วะ กูก็ลืมราคาแล้ววะ
ได้ กูได้แพ็คละประมาณ1,500
อ๋อแพ็ค1,500โอเค
พี่น้องประชาชนชาวไทยไปไหนหมดวะเนี่ย <laughs>
ก็ว่าอยู่ ไปไหนหมดวะ
อืม
วัยรุ่นไม่สนใจกันหน่อยเหรอ ปกตินี่มัน ตอนนั้นกูก็มาขายแถวนี้ทุกว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยนั่นไงแม่สาวน้อย
อ๋อไม่น้อยแล้วนะ
เอาเลย ใหญ่
ไม่น้อยแล้วนะอย่างเงี้ย
แม่สาวใหญ่เตรียมอุ้มเตรียมอุ้ม ไม่รู้ว่าเธอจะซื้อหรือเปล่า
แน่นอนสิครับ ถ้าเธอปฏิเสธแล้วก็
เธอจะซื้อหรือเปล่านะ
เราจะหนีเธอทันที
ใช่
ว่าไง
ได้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 ขึ้นรถ
โอ้ยไปแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งขึ้น โอเค
อ๋อต้องเอาของก่อนเนาะ
เดี๋ยว ไปให้ที่อื่นแล้วกันไปให้ที่อื่นแล้วกัน
โอเคโอเค
นู่นไปให้ตรงพุ่มไม้ดีกว่า
<laughs>
ไปตรงพุ่มไม้ดีกว่า
เฮ้ยลินเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากูเป็นคนถือของคนเดียวงั้นกูก็โดนหนักดีสัตว์
เฮ้ย
ฮะ งั้นกูโอนตัง3,000ไปให้มึงก่อนแล้วกันไอ้เงินแดงเนี่ย
มึงจะ โอเคโอเคได้ คน3,000มาให้กูก่อน
อ่า
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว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  ลืมลืมเก็บลืมเก็บ
เดี๋ยวถึงเวลา process ก็ เอ้ยไม่ใช่ process ดิฟอก
ค่อยแบ่งกันไง
ถึงเวลาฟอกเดี๋ยวเราค่อยแบ่งกัน
เออ
แบ่งกันฟอกแล้วมันจะได้ไว ฟอกคนเดียวไม่ไหวละ
แต่เราจะได้เอ้ยแต่เราจะโดนจับหรือเปล่าตอนฟอกเนี่ยเฮ้ยตำรวจ5 คนแล้วเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันการ
<laughs> รู้สึกว่าตำรวจไม่ค่อยเข้มตอนฟอกไงไม่รู้ว่ะรู้สึกว่ากันนะไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าปกติกูไปฟอก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ก็ตำรวจไม่ค่อยมี ไหนวะเฮ้ย
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
กูเลยมาได้ไงวะเนี่ย
คนนั้นเลย กูว่าขายออกแน่นอน
ว่าไงครับนักเรียนโรงเรียนอะไรวะเนี่ยไปไปไป ถัดไป
นักเรียนญี่ปุ่นก็ด้วยใช่ป่าวะ เตรียมมะ กูเตรียมกดแล้ว
กูเตรียมอุ้มละ
ไม่รู้ว่านักเรียนแบบนี้เขาจะซื้อหรือเปล่า
นักเรียนซื้อเปล่าวะ ว่าไงว่าไง
ได้ว่ะ
กูอุ้มแล้วนะอ๋อโอเค
ได้ว่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้
เอาว่ะ
อันนี้ต่อเลยแล้วกันในแต่ โอ้ยเหลือแพ็คเดียวเองใช่ปะ เหลือแพ็คเดียวไอ้เหี้ย
เกมแพ็คสุดท้ายด้วยแหละไอ้เหี้ยกูว่า
เราจะได้เงินก้อนแล้วว่ะ
<laughs>
จะได้เงินก้อนแล้วว่ะ
ไปไหนวะ
อย่าแค้นอีกนะไอ้เหี้ยกูเสียเวลาในคุกไปเยอะมาก เราสองคนนี่รวมกัน
พวกเขาไปไหนกันหมด
ไปครึ่งชั่วโมงเลยเราสองคนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ แต่ประชาชนดีไปไหนกันหมดเนี่ย
ว่าในนี้แหละ วนกลับไปที่เดิมดิ
เจอคนไหนเอาคนนั้นนะตอนเนี้ย
ไม่มีแล้วว่ะ ตำรวจจะเพิ่งมาตอนนี้แล้วกันอะ
ไปไหนกันว่า ไปไหนกันว่า
โอ้ย ไปไหนกันหมด
ไปเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีประชาชนไม่ค่อยเที่ยวเลย ต้องริมเลแล้วแหละตรงเนี้ย ต้องชายหาดเลยปะ
ชายหาดมันจะมี NPC หรอวะคราวที่แล้วกูมามันก็ไม่มีนะ
โอ้มึงเอาตรงนี้เลยเหรอ
ลองดูทีแล้วกัน เออจริงได้ไหวอ่ะคนมันเยอะนี่หว่ากูลืมไป
ตรงชายหาดมันน่าจะมีนะ
เดี๋ยวกูโดน <laughs> เดี๋ยวกูโดนลุมประชาทัณฑ์เลยสัตว์
ลองมาขับเลียบชายหาดลองมาขับเลียบชายหาดดูก่อน
โอเคได้ พยายาม ห่างให้มากที่สุดแล้วกัน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เอาติดถนนเลยเอ้ยแม่งตำรวจตำรวจ
โอ้โหตัว ขายให้ตำรวจเลยเหรอ เอาเฮ้ยได้ไงได้ไงได้ไงได้ได้ได้
ใจเย็นไม่เอาไม่เอา
ต่อหน้าตำรวจเลยว่ะ
โอ้โหแต่มันริมถนนน่ะแต่ว่ามันริมถนน
เอานะเราต้องเสี่ยงเว้ย ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เหรอวะ
ตำรวจ
เตรียมอุ้มเตรียมอุ้ม
ตำรวจ อย่าเพิ่งยุ่งนะตำรวจนะ
เฮ้ยลินมาเตรียมอุ้มลิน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 
โอเคโอเคโอเค ตำรวจตำรวจไม่เห็นหรอกตำรวจตาบอดคนเนี้ย
มา
ว่าไงว่าไงกูอุ้มละกูอุ้มละ
เฮ้ยได้ว่ะ
ได้เหรอเฮ้ย
ได้ว่ะ ไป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 
โอ้ตำรวจไม่เห็นตำรวจปิดตาใส่นาฬิกาข้อมือด้วยไม่ใช่
ไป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 
คนละคนกัน
ลินเงินแดงมีเท่าไหร่
วะ ฮะ
มีเศษ300ป่ะเงินแดงอ่ะ
สาม สามเอ้ยเอ้ากูมี3,000ตั้งแต่อ๋อเมื่อกี้นี่ว่ะ ไม่มีไม่มีนะมีแต่3,000เนี่ย โอ้น้ำมันกูจะหมด
คือ 3,000 เป๊ะเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอไปเติมน้ำมัน
มึงมี3,000 เป๊ะเลยเหรอ
ก็3,000ที่มึงโอนให้กูมาเมื่อกี้ไงสัตว์
กูมีเศษอยู่247ว่ะ จะเอาอะไร
เฮ้ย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 โอ้โหไอ้เหี้ยขับรถจังงี้
เชี่ยขับรถเชี่ยอะไรวิเนี่ย
ขับรถจังงี้
มีเศษอยู่247อ่ะเอาไงดีวะ
เศษ247ไอ้เหี้ยไปซื้อขนมแดงเถอะไอ้สัตว์
เออ
<laughs> กูไม่รู้จะทำยังไงละเขาแล้วกูก็มีอย่างนี้แหละแล้วกูเอาไปให้คนที่
เอา
ขายไม่ได้หรอก
ฟอกเงินแล้ว
โอ้โห
กูโอนให้คนฟอก
ขอ
กูยัดให้คนที่ฟอกเงินไปแล้ว เพราะมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไงมันต้อง 500 อัพ
เซิ้งตำรวจ เดี๋ยวกูจะใส่ชุดไปเซิ้งตำรวจไอ้เหี้ย
ใช่
ไปได้เวลาเราไปฟอกเงินกันละเติมน้ำมันให้เต็มถัง
<laughs> เงินก้อนมาแล้วเว้ย
รู้ เงินก็แล้วว่ะ
<laughs> ติดคุกตอนฟอกงี้เนาะไอ้เหี้ยร้องไห้เลย
เออ กูขอขั้นตอนสุดท้ายแล้วเพื่อน เพื่อนตำรวจหนีอย่าด้อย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 แก๊งนี้มันแบบ
เฮ้ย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 
แก๊งนี้มันของจริงจริง
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
แก๊งเนี่ยเข้าออกอูเป็นว่าเล่นอ๋อเฮ้ย
ไป
แต่กูนี่เข้าออกจุด บ่อยมากเยโดเยโดโอ้โหเรียบร้อยเสาไปหนึ่งดอกบ่อยมากเยโดเยโดโอ้โหเรียบร้อยเสาไปหนึ่งดอก
<laughs>
ไปแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมรถเป็นไงวะน่ะ
รถเป็นไร
หมุนติ้วติ้วติ้วเลยมอไซค์อ่ะ
อ่า
แปลกเนาะไอ้สองคนแรกเนี่ยคือแบบกระจอกเกินอ่ะขายกัญชาให้ก็ไม่เอา
<laughs>
แต่ว่าพอมาสี่คนสุดท้ายนี่แม่งไอ้เหี้ยเอาทุกดอกเลย เอาหมดเลยแต่ละคน
ไม่ มันไม่เอาดีเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันเป็นสายตำรวจเดี๋ยวไอ้สัตว์เอ้ย เพื่อนกูโดนล็อกดีแล้วเพื่อนกูดิ้นหลุดไอ้สัตว์
เออใช่
ดีแล้วเพื่อนกูแรงเยอะไอ้เหี้ย
<laughs> งั้นเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย
เออ เพื่อนกูต่อยหน้าไปหนึ่งหมัดอะเมื่อกี้
เฮ้ยมันรถอะไรแวบๆวะเมื่อกี้ ฮะ
ไม่รู้ว่าหายอ้าวหาย หายเฉย
ไปเถอะไปเถอะ ไปปฏิบัติการกัน ขั้นตอนสุดท้ายเว้ยกูขอเหอะ
ตรงไหนวะตรงนี้ปะซอยนี้ปะ
เราแบบ เราจะไปยืนนิ่งๆเลยเนาะเราจะยืนชิวๆเลยเนาะตำรวจมาแล้วก็แบบอ๋อผมมาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำไอสัตว์น้ำบ่อน้ำแห้งไงเหี้ย
<laughs> เออ
นี่ไงตรงนี้ไงนะเอารถซ่อนก่อน ซ่อนตรงนี้ตำรวจไม่เห็นหรอกตำรวจไม่เห็นหรอกรถกูมันมืด
ตาบอด
ตาบอด
ไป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  go let's go let's go เชี่ยขึ้นยังไงวะ ขึ้นตรงนี้ไม่ได้วะ ลินมันขึ้นไปยังลิน
ฮะ
เมื่อกี้กูเห็นคนกระโดดไปคนนึงอะ
หรอ
ตำรวจปะวะเฮีย
ไม่น่าใช่มั้ง
ไม่ใช่หรอก
ตำรวจมา
ไม่ใช่หรอก
ถ้าตำรวจนี่แบบเปิดวอมาเลยไอ้สัตว์
คิดเอง คิดเอง
เออคิดเอง เยโด เอาละว่า
เงียบไว้
Get out from up under my feet.
นี่ไงมาเล่นน้ำไอสัตว์เป็นไงน้ำไม่มี ให้มึงเล่นอะ
เฮ้ยเชี่ยแม่งนานจังวะ
ก้อนแรกมาเดี๋ยวครับก้อนแรกมาเดี๋ยวครับ
ได้แล้วได้แล้ว ได้มา1,000แล้วเว้ย
เออ
เดี๋ยวพับจอฟังเพลงก่อนนะแป๊บนึง
วันละ500แล้วก็ได้6,000
ใช่
ได้6,000 6,000
รวยยังเลย
ถ้าเราตัดไม้ตอนนี้เราจะได้เท่าไหร่แล้ววะ
ประมาณ12,000
ไอ้สัตว์เลยเรามาทำอะไรกันเนี่ยโอ้แต่แม่งมันว่ะกูเล่นอย่างนี้แม่งมันว่ะ หัวใจกูเต้นแรงมาก
เออสนุกดี ขายรถนี้เสร็จแล้วเอาไงต่อดี
ฮะ ตอนนี้เสร็จ
พอฟอกเสร็จแล้วอ่ะ จะเอาไงต่อดี
ฟอกเสร็จเหรอ ตำรวจเยอะปะล่ะอ๋อตำรวจ6 คน
ลงเลย
อ๋อสงสัยต้องต่อแล้ววะ
ไงดี
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วไปตัดไม้ไอ้เหี้ย
โอ้ยเยอะมาตัดไม้ตัดไม้
หมานี้รวยไปแล้วเนี่ย
เออ
ตัดไม้หมานี้รวยไปแล้วเนี่ย
ตัดไม้นะโอเคได้ เดี๋ยวก็ไปตัดไม้กันไปทำ อาชีพบังหน้านะครับแต่ก็ฟอกเงินไปด้วยนะครับ พอดีเราเป็นคน ตัดไม้ส่งออกประเทศนะครับก็เลยรวยผิดปกตินะ
ค้าไม้ค้าไม้เถื่อน
ไม่มีอะไรมาก เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไม้เถื่อนดิไอ้ตัดไม้เถื่อนตำรวจจับนะเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ เอาค้าไม้แปรรูปค้าไม้แปรรูป ค้าไม้แปรรูปย้อมแมว ก็เลยรวย ไม่มีอะไรมาก
เฮ้ย500สุดท้ายแล้ว
กูก็500สุดท้ายแล้วเหมือนกัน แต่กูรู้สึกจะช้ากว่ามึงนิดนึง
ใช่ใช่ใช่กูเข้าวงก่อน
เอาละ เรียบร้อยไอ้เหี้ย ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ
รวยครับรวย
รวยก็ไอ้เหี้ยได้สัตว์
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวดิมึงก็รอกูก่อนดีไอ้เหี้ย
ตัดไม้รวยกว่านี้ เฮ้ยมันเหลืออยู่247เอาปะ
ฮะ
เอาปะเหลืออยู่247 เอาไหม
มึงเอามาให้กูทำเหี้ยมันเศษมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้
เออกูให้อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมึงเอาไปให้คนอื่นเถอะไอ้สัตว์
ทำไม้เพื่อน
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวกูลองไปถามเพื่อนในแก๊งเอาก็ได้
ไม่ เออมึงไปถามเพื่อนในเกมเอา
ไปไปไป
แต่ถ้ามึงจะให้
ไปเสร็จภารกิจเดี๋ยวไปนั่งชิลต่อดีกว่า
ถ้าจะให้เศษกูยังไงมัน
ไปแบบไปพักผ่อน
ทำอะไรไม่ได้ ถ้าจะให้เศษกว่า
เออพักผ่อนกันหน่อยดีกว่า
500 อัพ500 อัพนี่กูจะเอาไปแปรรูปทันทีเลย
โอ้โห อันนั้นเศษเหรอ
ก็นั่นแหละก็มันแปรรูปไม่ได้ไงกูก็เก็บไม่ได้ตัวเดี๋ยวตำรวจก็มาค้น หรือไม่มึงก็
โอ้ยรวยรวยรวย
เอาไปเก็บไว้ธนาคารก็ได้นะว่ะ
ฮะ
มึงก็ไปเก็บในธนาคารก็ได้หรือเปล่าวะ ใช่ปะ
เงินแดงนะไอ้สัตว์เงินแดงนะ
มันมีเก็บเงินแดงปะ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไปนั่งเล่นหน้าโรงพยาบาลกันดีกว่า
ต้องเล่นหน้าโรงพยาบาล อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โว้วโว้วโว้ว
เขตโรงพยาบาลนี่เราเข้าไม่ได้ใช่ปะถนนเส้นนั้นอะ
น่าจะใช่
ไม่รู้อะ
ไปทำอะไรต่อดี
ทำไมเราตัดไม้เดี๋ยวเฮีย
<laughs> ตัดไม้ดีแล้ว
ทำอาชีพ <laughs> ทำธุรกิจบังหน้า
เฮ้ยไปตกปลาดีกว่าเราไม่ได้ตกกันตั้งนานแล้วปลา
เออแล้วเราส่งปลาป๋อง ส่งออกปลาป๋องครับผม
รถกูเป็นที่อะไรเนี่ย
เพราะช่วงนี้ปลากระป๋องราคาดีมากปะ
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
เจอกันตกปลา
เอามันเปิดรถไม่ได้หรอ
เดี๋ยวคันนี้กูไม่มีอุปกรณ์นี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยกูลืม
กูมีอุปกรณ์อยู่เนี่ย
กูชอบเก็บของไว้หลังรถ เพราะมันสะดวกต่อการขนมาก
เอ้ามันไม่อยู่คันนี้นี่หว่า
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งเอ้ย มอไซค์มันบั๊กอ่ะมันเป็นเลยไม่รู้อ่ะมันเด้ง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 
เจอกันตกปลาเพื่อน อุ้ยอุ้ยเอา
โอ้โหกูตาย
อุ้ย อุ้ยเอา
โอ้โหกูตาย
เอาแล้วไม่ได้ไปก็ไม่ได้ไปขับไปทางขวาแล้ว
อะไรวะอะไรวะ อุ้มต้องอุ้มพาไปส่งบ่อเนาะ เบ็ดไม่มีแล้วอ่ะลิน
เดี๋ยวบุ้มรอแป๊บนึง
เบ็ดกูไม่มีว่ะ
อุ้ย ทีแรกกูก็นึกว่าเขาไม่จะแบบขับมาแล้วก็หลบขวาให้กูไอ้เหี้ย ปั๊มกูจังๆเลยสัตว์ กูอุตส่าห์คิดขวาแล้วนะเมื่อกี้
หมอครับ
รอแป๊บครับ
เคสตายคนไหนอ่ะ
เอาแม็กซิมัมตายนี่คนอยู่ตรงนี้เลยไอ้น้องไฮไอ้ บ้า
เรียบร้อยยัง
เคสครับ500 บาทครับ
อย่างชอบเลยตัง
ขาหักพี่ขอได้ไหมล่ะ
ลินกวนตังให้หมอแล้ว
ไอ้ท่าน
ไม่มีครับตังไม่มีครับ
พี่ขาหักขอได้ไหม
โอนตังอะไรวะ
โอเคครับได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
โอนตังอะไรวะ
ไอ้น้องรอเอาเหล็กด้วยพี่ไปแล้วบาย
ค่ามันนอนไงเอ้ยไม่ใช่ค่าชุบชีวิตมันไง
อ๋อเอ้า
กูสงสารเออ
สงสารก็เหี้ยละไอ้สัตว์
ทำไมวะ
ไม่บางที <laughs> บางทีก็ต้องดูด้วยไอ้เหี้ย
ฮะ
ถ้าเขามีตังค์ให้เขาออกไปไงสัตว์ เราก็ไม่ได้
ไม่เขาบอกเขาไม่มีไม่ใช่หรอ
อ๋อเขาไม่มีเหรอโอเคงั้นก็งั้น
เออเขาบอกไม่มีครับไม่มีครับเดี๋ยว
เอองั้นก็ตามนั้นนั่นแหละ
ลินกูไม่มีเบ็ดอ่ะลิน
ไม่มีเบ็ดไอ้เหี้ยไปซื้อดิปะ เราไปซื้อที่หน้างานเลยแล้วกัน
โอ้เปลืองตังค์อีกแล้ว ไปปลดล็อกปลดล็อก <laughs> เพิ่งขนกัญชามาเมื่อกี้ไอ้เคียแม่งเสียตังค์ซื้อเบ็ดอีกแล้ว <laughs> กูขำว่ะที่กูทำไปเพื่ออะไรวะเมื่อกี้
เออ
สรุปซื้อรหัสต่อครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูซื้อให้เดี๋ยวกูซื้อให้ กูซื้อเบ็ดให้
สนุกพังเพื่อความมันใช่ไหม
ใช่แล้ว กูยังไม่เคยเจอตำรวจไล่แบบจริงจังเลยด้วยนอกจากโทมัสตอนนั้น
อุ้ย พูดรูปนี่มาเลยตำรวจเนี่ย
เฮ้ยเราอยากกลัวดิเราจะปอกแบกดิไอสัตว์ เราไม่ได้ทำเหี้ยอะไรผิดแล้ว ตอนเนี้ยเราเป็นคนบริสุทธิ์แล้วคนนี้ขายปะคนนี้ขายปะ
เออเนาะของไม่มีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจอดเฮ้ย
ขายปะขายปะ
ไม่ใช่ กูลืม
อ๋อไม่ใช่ละ
ไม่มีไม่มี
เออ
ของหมดล็อตแล้วมันโถเฮ้ยนี่มันแม่สาวคนเดิมนี่หว่าแม่สาวชุดนักเรียนตรงนั้นอ่ะ
เออของ เออน่าจะปลอมตัวมาแหละ อะไรของแล้วใส่หน้ากากมาชัวร์
ใช่ใช่
แต่เสียใจด้วยเพราะว่าของหมดแล้วครับ
ของหมดแล้วครับ
ถูกต้อง มีคนว่ารถคันนี้แม่ง ยกสูงแล้วไม่ติด กูยกสูงสุดแล้วแม่งก็ยังติดอยู่ไอ้สัตว์
<laughs> อันนี้รถอะไรวะ
เอ้ย กูไม่รู้
แรงไหมแรงไหม
แรงรู้สึกว่าจะแรงกว่า180นะ
เอ้าเราไม่เอาอันนี้มาออกมาขับเราบันโถเอ้ย
คือ มันพุ่งอะเข้าใจปะ
อ๋อ
แม่งโคตรพุ่งอะเอา แต่พุ่งสู้รถตำรวจไม่ได้รถตำรวจพุ่งกว่าใช่ปะแป๊บเดียวอะ
ซื้อเบ็ดก่อน
แป๊บเดียวตามเราทันเลย
อ่าหนึ่งอัน1,000ไม่แพงหรอก ตกไหนดีตกตรงนี้เหรอ
โอเคทำอาชีพสุจริตต่อนะ
จะตกตรงนี้เหรอ อย่างเรามันต้อง
เอาละนะก็คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแต่วันนี้ ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย